ชวนหลีกภัยลั่น สส.ไม่จำเป็นต้องตัดเงินเดือนช่วยโควิด ขอแค่งดคอร์รัปชันก็พอนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เผยเมื่อวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายนว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่จำเป็นต้องตัดเงินเดือนตัวเอง เพื่อช่วยประชาชนที่เผชิญกับผลกระทบของมาตรการควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 ขอแค่อย่าทุจริตคอร์รัปชันก็พอนายชวนยังกล่าวอีกว่าที่ผ่านมามีสส.สอบถามเรื่องการเลื่อนประชุมสภาผู้แทนราษฎรออกไป แต่ชี้แจงว่าได้ออกระเบียบไปแล้ว พร้อมทั้งทำเรื่องขออนุญาตต่อสบคในการประชุมตลอดสมัยประชุมด้วยแล้ว จึงเดินหน้าประชุมตามปกติ เว้นแต่เกิดกรณีความไม่สะดวกจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตนเห็นใจและเข้าใจต่อข้อกังวลของสสโดยได้สอบสวนไทม์ไลน์สวที่ติดเชื้อโควิด -19 ว่าไม่ได้เข้าไปยังห้องประชุมรัฐสภา